วันนี้เป็นวันดีมากๆอีกวันหนึ่งของชีวิตนะคะเพราะเป็นวันเกิดของลูกสาวคนโตค่ะ 17 สิงหาคม ลูกสาวคนโตก็ชื่อว่าน้องอุ้งสการะอุดมเวชนะคะทีมเราก็ไปทำบุญกันที่วัดสำมะโรงท่านพระครูปิยวัชรวงศ์หลวงพ่ออาร์ตก็ได้ให้ศีลให้พร มานะคะก็ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืนร่มเย็นเป็นสุข เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บรวมทั้งขอให้กุศลผลบุญที่เราได้มาทำนั้นได้เผื่อแผ่ไปถึง บรรดาพี่น้องคนอื่นๆด้วยลูกหลานคนอื่นๆและ ผู้ที่ได้มีจิตกุศล ทำบุญกับเรามาตลอด พอดีหลวงพ่ออาร์ตพระครูปิยวัชรวงศ์นะคะท่านบอกว่าเมื่อวันที่ 5นึกว่าอาจารย์จะมาทำบุญ วันนั้นเป็นวันเกิดของท่าน แล้วท่านก็ มีความประสงค์จะร่วมสมทบทุน มอบปัจจัยให้เราไว้สำหรับเลี้ยงน้องหมาจรจัด ท่านมอบปัจจัยมา 3,000 บาทค่ะ กราบนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวค่ะ ก็ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงช่วยคุ้มครองและก็ดลบันดาลให้ท่านได้ประสบ แต่สิ่งมิ่งมงคล เจริญสุขในทุกๆทางกราบนมัสการมาด้วยความเคารพค่ะ นี่แหละค่ะวันนี้เราก็ไปทำบุญแล้วก็ไปทำทานนะคะมอบเงินให้กับคุณอำพลและก็คุณบัญชาไป คนละ 2,000 บาท จากน้องอุ้ง 1,000 บาทแล้วก็จากหลวงพ่ออาร์ต 3,000 บาทก็แบ่งให้ทั้งสองคนไปเลยนะคะ เราก็ไปเลี้ยงดูแลน้องหมาเจ้าประจำของเราตั้งแต่เลยราชภัฏไปเครดิตยูเนียน ล่องใหญ่แหลมผักเบี้ย บางขุนไทร บางแก้วนะคะแล้วก็กลับมารับประทานอาหารกลางวันกัน ที่ครัวบ้านหม้อบรรดาสุนัขที่เราไปดูแลนั้นเราฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้ และทำหมันให้จนครบโดยได้รับความเมตตาจากคุณหมอมานะบุตรน้ำเพชรช่วยไปทำหมันให้จนถึงที่สำหรับผลบุญผลทานวันนี้ที่ได้รับมาก็ขอมอบให้สำหรับทุกๆท่านด้วยขอทุกท่านได้อายุมั่นขวัญยืนร่มเย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขในทุกๆทางทุกๆเวลานะคะสวัสดีค่ะ